กระย่างขางโอ้ยนกกระย่างขาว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  นกกระย่างขาวนั่นสิเป็นไปอย่างไรแน่ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเรื่องอีกต่อไป มัคคมนพตายจากสนันไปเกิดเป็นพระอินทร์เมียทั้งสี่สิขึ้นไปอยู่น้ำพระอินทร์บอนั่นฟังต่อเป็นพระอินทร์ท่าธิราชไทยในบนสวงสวรรค์ได้ณโอกาสนี้ครับ เหลือบัดนี้กล่าวเรื่องเท่าเทวราชองค์เห็นก่อนแล้ว ได้มาเป็นองค์อามาเล่นสิอยู่เมืองสวรรค์ฟ้าเอามีพระชายาได้เจ็ดพันน้ำขนาดสื่อคือสักกาธิราชไทยไทยอ่างหนึ่งประดาม เทเวนโทเป็นเสือเท่าโดยดังเดียวกันพุ่นแล้วอมารินทรังสารสื่อพระองค์พระอินทร์นี้มีสหัสในเท้าเป็นน้ำพระอินทร์ดีมัคคโวเป็นสื่อเท้าพระองค์อ่างอ่านเห็นพวกพ่อแม่พี่น้องเอิญว่ามัคควาที่แล้วเจ็ดพระน้ำไข่ขาดสิแน่จึงบ่มีดนอนุสนคอยฟังมันตอนปลายสิได้เราพระอินทาธิราชเจ้าทนมาได้อยู่สวรรค์มเหสีพนันเหตุอยู่สามพระองค์สุธรรมาสุนันทาสุจิตตาสิอยู่น้ำพระองค์พี่สุดสดาบ่เห็นจอย ไปใส่บ่หูบอน โอ้ย มาคำอ่าโอ้ย โอ้ยสุดสดาแก้วกำก่อนโอ้ยมีอายสวดบ่เห็น โอ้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 ยน้ำ เทวบุตร มานับบังเมียพระอินทร์มาพ่อสีบอ นับบัง สุธรรมาสุนันทา สุจิตตา เห็นสามคนผู้หนึ่งไปใส่น้อ เดี๋ยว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  คอยเป็นพระอินทาธิราชไทย เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เป็นพอเหตุไฉนเมียคอยผู้หนึ่งจึงบ่ได้ขึ้นมาเมืองสวรรค์เดี๋ยว ไอ้สอดส่องมากูเด้อ มาบัดนี้อินสิตัดซองแกงสด มุกดามุกดาเจ้าจะเฮ็ดไม่เฮ็ดหน้าเปิ้นเวินใส่ข่อยหลาย ข่อยสิลงก่อนลำ โอ้ มาบัดนี้ พัน มาบัดนี้อินสิตัดซองแกงสดซองสอระยันพุ่งแล้ว ลงไปมอละพอกินแดนดาพุนเลยไปดังแก้วสุดสดาเพียเพียง โอ้ มาขมือสุดสดาแก้วกำกร เป็นน้ำเสือนกกระยาง โอ้โอ้โอ้ โอ้ยน้ำ ตั้งแต่บัดนี้ฟังพี่องค์อินอมาลินทลังซาสิจากเมียทั้งสามน้องเพสิลงไปเอาลาง สุดสดานัง ขึ้นจากฟังคนผู้ฟังจำที่ไว้นิทานนี้จังมวนแอง นับตั้งแต่บัดนี้ตนพี่องค์อินพี่เป็นองค์อมาลินสิห่างเมียทั้งพี่ ขออยู่ดีเด้ออาเมียแพงของพี่ นางเอ้ยนางทั้งสามนางโอ้ยอยู่เพียง ให้คอยอาย โอ้โอ้โอ้ อยู่สวรรค์ แสนลำพันโอ้ ย โอ้ย โอ้ โอ้ย ลาโน บุญยังเขาเมาอัน ให้
เอ้ยพระองค์เอ้ย
พระอินทร์สิปอบล่างเด้อวันนี้เด้อ โอมนมัสสิมะเพียง โอ้กระย่างขาวอยู่เขาหิมาไล่แห่งหนึ่งเซินภูเขา
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย อาหังอันวาขาขอวันท่าอภิวาทขอกับญาติพี่น้องสถาทานผู้แต่งทาน ทุกทุกท่านอาจารย์ใหญ่ยาคู ทั้งวิญญูเปียงชนผู้ที่มางานนี้อันสุรีขอไหวไปตินพวกญาทานทุกทุกท่านงานนี้ผู้สุคน อนุสนต่อเรื่องเลี้ยงเราตำประวัติเพื่อให้คนฟังชัดสู่ตอนบ่เติมเต็มบ่ได้หาประเด็นแอบมาแก้มให้เสียเรื่องเอาแต่เรื่องนิทานเทบ่แวของ โอ้ยได้เนาะพวกพี่น้องค่ะนี่ซื้อสุสวาดา ตับภาษาสั่งปันให้มันเลวสุสดาโอ้ยข่อยหลงก่อนล่ำเลย มาซอยข่อยแน่ เป็นเมียของพี่คือมาค้ามาหน่อยจำไว้พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้พวกคนขาบ้าคุณผู้เป็นพี่เพิ่นก็ได้ก่อสร้างศาลาไว้ดอกเพื่อท่าน ส่วนสุธรรมาหน่อยสาวงามเพชรยอดโซสุนันทาก็ได้สร้างศาลามดังกัน นางสุจิตตานั้นได้ทำสวนดอกไม้ไว้เพื่อการกุศลเมียสามคนแข่งกันประสันทาสุสาดาบ่โสสร้างยังเลยให้มันยากเฮือนเดียวกันผู้หนึ่งสร้างผลได้ก็สร้างกัน ผัวเฮ็ดแล้วมันก็แล้วสิไปห่วงดอกน้ำยัง สู่ธรรมา สู่นันทาสุจิตาสร้างเป็นคนใจน้อยผัวทำแล้วสิไปทำให้ยังอีกผัวเฮ็ดบาปเมียก็ได้ผัวเฮ็ดบุญเมียก็ได้ไผสิแย่งแข่งเสียง เฮาไปยิงไปสร้างเสียการบ่ได้ค่าเสียเวลาเวียกบ้านการยาวอยู่ฝ่ายเฮือน ขั้นแม่สนองนี่สิบ่ห่วงน้ำหยังแน่นอ สู่สระอนุนางสิอยู่เฮือนทาแปงยามแลงโกเดินโซ่ให้ผัวซื่นเฮาเป็นยิ่งสีมองใหม่มองคำคาบ่มีเป็นยิ่งนี่นามีเพศของเป็นผู้หญิงไผบ่เอผัวสอนบ่สร้างสม เฮาเป็นหญิงคนเอมีเสน่ห์ให้ผัวชอบมันอย่าหญิงไผบ่ฮู้คันผัวสอน บ่แค่เฮือนหน่อยเด้ น้อ โอ้ยน้อ ผู้ข้าเป็นนกกระย่างขาวเมื่อใดก็หาแต่กินกินกินซิ่วแถวฟังน้ำนี่เหตุจังใด บ่มีลูกมีผัวคือนกกระย่างตัวอื่น
ตนเมียเด้ โอ้ยมาคือนกกระย่างเทนอบัด นกกระย่างเอ้ยจำผัวได้บ่นอนกกระย่างเอ้ย นกกระย่าง นกกระย่างเอ้ย แย่สวงก่อน โอ้ย เราบ่ฮู้ว่าข่อยเป็นผัวเราเด้ เพราะข่อยกระปอมเป็นนกกระย่างขาว
เจ้ามาจะใส่เนาะคือมาจกสวงจกเอวข่อยนี่
จกเบิ่งมันสิคือเก่าบ่ซั่นดอก อาจนี้ฟังอีกก่อนพี่น้องขอเก้าตอนเด็ก ฟังนิทานน้องจาเลิกแต่มาตอนตน ฟังว่าเด้อลุงป้าสิเอาอาพวกพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่ญาติพี่น้องสิฟังคอยสิว่าก่อน นี่ละนางเอ๋ยตั้งแต่ศาสตร์ก่อนพุ่นเจ้าบ่ทำบุญสร้างทำทานน้ำหมู่นอนอยู่เฮือนปัดแต่แป้งสิแยงหน้าแว่นบ่วางกำเก้าข้างปังกอนน้ำสนองอุ่นแล้วจึงได้เป็นนางนกสียางจองอยู่ริมน้ำให้ผู้เป็นผัวน้องมองเห็นก็หักห่วง นางเอ้ยนางสมหัวใจพี่อยากอมเอิญโอ้ยเอาน้อง โอ้โอ้โอ้ยสู่สวรรค์ แสนลำพันเอ้ย โอ้โอ้ย ลาเด้อ ฟังเด้อ เป็นลูกสาวพญาใหญ่ไอศูนย์อยู่เขาสุเมโนลา
โอ้ย แค่อันท่าแป้งแต่งโตซื่อๆกับสมาบาปแท้ บัดหาเฮ็ดแนวอื่นสิบ่บาปกว่านี้บ่
บาปเมื่อ คันคิดบุรีเราบาปโลดเอา คันอยากเป็นเมียพระอินทร์ฟังอ้ายสิบอกจำไว้เด้อ นับตั้งแต่บัดนี้ฟังพี่องเอ็นออกมาเรียนทาซาสิบอกนางเอาไว้ ให้เจ้าจำว่าเด้อน้องสุดสดาเมียเพียง โอ้ยนา สุดสดาแก้วนำหลังให้ฟังพี่พี่พระอินทร์นับตั้งแต่มื้อนี้เจ้าจงรักษาศีลป่าโตเป็นเจ้าอย่ากินเด้อน้องอย่าไปหากินกุ้งป่าเสียวโตเป็นอยู่กินแต่ป่าแต่กุ้งตายแล้วให้แม่นศีลอีกข้อหนึ่งอย่าสิหลงปากเบาหลงลบโลภะนั่นละเป็นต่อบุญให้จื้อจำเด้อน้องยามเมื่อตายเสียนาน หินทาง โอ้ ยได้สอนพี่ศีลธรรมมีบัดหาน้องตายเด้อได้ห่วมสายส่วนว่าไอ้ตอนพี่อ่องเอ็นพี่จะถินจักขูทิพย์สีซองแนมน้ำนองพี่ศิลาเดินลามสุดสดาเมียของพี่คำพี่สอนสั่งไว้ โอ้ยเมียอาย โอ้ยให้จื้อเอา เด้อนางเอ้ยโอ้ย โอ้ ยโอ้ จำไว้ตายจากศาสตร์นี้ไปเกิดเป็นลูกสาวสร้างหมอ ตายจากลูกสาวสร้างหมอเป็นลูกสาวพญาใหญ่ไอศูนย์พอเจ้าเสียให้เลือก ผัวบ่นี่คนร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์บุรีรัมย์ ขอนแก่นสิมาเรียกเจ้า อ่าเป็นผู้บ่าวหมด แต่ถ้าเป็นผู้เฒ่านั่นเด้อ นั่นละผัวเจ้าคันเป็นผู้เฒ่าหัวสิสั่นแนวนี้เด้อนี่เด้อ เนี่ย แอวกับสั่นน้ำเลย นั่นละผัว ผัวเจ้าให้เจ้าเอาพวงมาไล่ใส่คอ ลำบ่ทันจบเรื่องเวลาพันมาไล่ จำจิตจำไก่บ่จะไก่พี่น้องเวลานั้นจนมาก ตบมือลำเรื่องสั้นๆให้นะครับ เออ